นี่นะครับผมหัวมันจะเป็นใสๆข้างในนะ เป็นห้อยแมงกินอยู่แต่ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรอย่าง แล้วก็รสชาติก็ค่อนข้างที่จะหวานแล้วก็มีขมนิดๆนะครับผมโหนี่สมบูรณ์อวบอิ่มครับ ใบลักษณะใหญ่มากเลย หากมันจะย่อยเหมือนโสมอย่างเงี้ยอันนั้นเราจะสามารถเอาไปต้มได้นะครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมมาแล้วครับผมช่อง Meซะป๊ะทุกวันอังคารเวลาห้าโมงเย็นนะครับผมวันนี้เข้ามาในป่าซึ่งเลยจากสวนเจ้าบ้านมาหน่อยเนาะเลยจากสวนเจ้าบ้านมาเนี่ยแล้วก็มันความจริงบ่ได้ไกลมากนักนะครับแล้วก็ทีนี้ในป่ามันเงียบเนาะเราจะได้ยินเสียงถ้าฟังดีๆจะได้ยินเสียงเจ้าบ้านนะครับตัดหญ้าในสวนเพิ่นอยู่นะฟังก่อนได้ยินก่อน นี่นะครับ ก็เลยเข้ามาพอสมควรเหมือนกันเป็นอย่างไรบ้างครับบรรยากาศเช้าๆจะมีหมอกลงมาแบบปกคลุมภูเขาหลังบ้านผมเลยนะครับเนาะตอนนี้ก็คือคล้ายแบบมันเมื่อคืนถ้าฝนมันตกนี่นะเมื่อเช้ามามันจะมีหมอกครับหมอกขึ้นมาแบบว่าสวยงามนะบรรยากาศดีนะเพื่อนว่าอย่างเงี้ยบรรยากาศเหมือนสวิตนะครับแต่คุณภาพชีวิตเหมือนเอธิโอเปีย <laughs> อันนี้เป็นคำคมนะครับ <coughs> มีความคิดสักหน่อยครับวันนี้จะเข้ามาในป่าเนี่ยผมไปเจอข่าวหนึ่งมันบอกว่ามีสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับผมมีสมุนไพรชนิดหนึ่งที่สามารถบำรุงเรื่องอ่าสมรรถภาพทางเพศนี่หรอขายที่ต่างประเทศเนี่ยราคากิโลกรัมหนึ่งถ้าตากแห้งแล้วบางทีอ่าหลักหมื่นถึงหลักแสนเลยนะครับเราก็ค่อยรู้ว่ามันเป็นสมุนไพรอะไรอย่างที่ว่าราคาจะเป็นแสนต่อกิโลกรัมนี่เนาะก็เลยเข้าไปพออ๋อมาเปิ้นฮ้องว่าอย่างต้นอ่ะเท่าหลังลายนะบ้านเฮาฮ้องเท่าหลังลายที่ลุงผายเคยบอกว่าเขาเอาไปต้มแล้วก็มันจะสามารถแก้เจ็บหลังเจ็บเอวได้เนี่ยปรากฏว่าเปิ้นเอาไปกินต่างต่างประเทศว่าเอาไปกินแล้วมันบำรุงสมรรถภาพทางเพศอย่างเงี้ยนะครับผมเลยจะเข้ามาดูครับเพราะว่าต้นชนิดนี้นี่รู้สึกว่าในป่าทางแถบบ้านผมนี่นะทางภาคเหนือนี่นะ มันก็พอจะหาได้นะครับถึงแม้จะบาง่ายเกินไปแต่ก็ว่า คิดว่าน่าจะพอหาได้นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในป่าว่าสมุนไพรชนิดเนี่ย อ่าเราขุดลงไปแล้วมันจะเจอหลักอย่างที่เปิ้นว่าจริงๆหรือไม่นะครับผม ตอนนี้ ยุงในป่าเยอะมากๆเลยนะครับเราจะต้องทำ อาวุธประจำกายของเรานะครับผม เดี๋ยวจะเอายากันยุงเข้าไปจุดในป่าตัว บัดเดี๋ยวนี้นะครับมันทันสมัยมากๆเลย มันมีแบบ เป็นเป็นกระปุกคล้ายๆตะแกรงนะครับแล้วก็เอายาจุดกันยุงใส่นะฮะแล้วก็เอาห้อยแอวไปอะ เวลาเขาเดินปุ๊บมันควันมันก็จะอ้วนแล้วก็ยุงจะมาใกล้เขาครับแต่ผมไปหาซื้อแล้วมันแบบเจอมันมีตั้งไหนหมู ก็เลยใช้วิธี แบบง่ายๆแบบชาวบ้านโบราณโบราณนะครับผม เดี๋ยวจะโฆษณาอันยากันยุงขึ้นบนให้มั้งแก ยี่ห้ออย่างมะฮูเนอะมะฮูหันยี่ห้อเนาะ เก็บก่อน แกะโคตรยากันยุงนะครับโคตรบะแกะแกะบะแจ้งก็บ่ได้ออกนะออกมาหักเบอะหักเบิงได้ก็มีหมดอะ นี่นะครับเราก็ต้องมันจะเป็นสองโคดเนาะรวมอยู่ในโคดเดียวนะครับ เราต้องบ้อนม่อนจะแล่นมันออกมาก่อนนะครับ เข้าใจคำว่าบ้อนจะแล่น <laughs> ที่เหลือเก็บไว้ก่อนนะครับผม นี่ครับ ได้มาเขาก็ทำไม้เป็นนี้นะครับอันนี้ต้องทำให้แหลมๆนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาไปเขาไปอ่ายุดจุดไหนนะเขาก็จะเอาด้านแหลมๆนี่ปักลงดินนะครับผมเสร็จแล้วก็เอานี่เสียบลงไป พยายามให้ อ่าลักษณะของอีนะครับเดี๋ยวจะบอกให้เดี๋ยวกันนะ คือจุดเนี่ยมันอยู่ทางลุ่มนะครับเพราะว่าธรรมชาติของไฟเนี่ยมันจะไหม้ขึ้นด้านบนนี่จะง่ายกว่านะครับถ้าเอาตั้งขึ้นบางทีมันดับเนาะ ก็อย่างลำเหลือมหูเฮ้ย มีแค่อุปกรณ์ประกอบฉากอะ นี่นะครับมันจะออกมาลักษณะนี้เนาะเรียบร้อยก็ ไฟจุดเลยครับ เรียบร้อยเขาก็จะถือเข้าไปในป่านะครับคุณผู้ชม มันก็จะสามารถยุงเนี่ยถ้ามันได้กินอ่ายาจุดกันยุงเนี่ยมันถึงมาใกล้แล้วครับ ไปลุยครับ อันนี้มันต้นอย่างหมูนะครับ เดี๋ยวดูกันเนาะ ต้นอะไรอย่างฮะ คุ้นๆ โอ้หัวละแอน หรือว่ากระชายปลานั่นเองนะครับผม ฝังไว้เหมือนเดิม ฝังไว้ก่อนให้มันเจริญเติบโตต่อๆไป หลายสิ่งหลายอย่างมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เขาคิดนะครับผมอันนี้เดินมาพอสมควรแล้วยังไม่เจอสิ่งที่เราต้องการนะครับเป้าหมายที่เราต้องการเลย ตอนที่เราบ่ต้องการมันนะ เจอหน้าขนาดนะครับไม่ว่าเราเดินป่าเดินอย่างนี้นะ แต่พอต้องการจะได้แต่เนี่ย หายากเหมือนกันนะครับ คุณผู้ชมครับผม เดี๋ยวปักอันนี้ก่อน อันนี้เปิ้นฮ้องต้นบัวสันโดษนะครับผม ไก่กล้องไว้หน่อยเนาะก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขุดเดี๋ยวขุดจะไปให้พอ อันนี้บำรุงกำลังเหมือนกันนะครับ บัวสันโดษ เอ้า บาดมือสันทำไง นี่นะครับผมบัวสันโดษเพิ่งเพิ่นฮ้องบัวสันโดษมันมีใบใบเดียวโดดๆเลยนะครับผม นี่นะ เราจะขุดออกมานะครับ นี่นะครับผม นี่นะอันนี้หัวมันนะเนี่ย เดี๋ยวตั้งกล้องดีๆก่อนเนาะ นี่นะครับลักษณะของมันนะครับคุณผู้ชม ใบมันจะเป็นแบบอี้นะเดี๋ยวเอาหน้าหายก่อนอันมันจะโฟกัสก็หน้าโคตรนะนะกล้องเนี่ยใบมันจะเป็นอย่างอี้นะครับผม และหนึ่งลำต้นจะมีแค่หนึ่งใบ หนึ่งใบก็มีแค่หนึ่งลำต้นหนึ่งลำต้นก็มีแค่หนึ่งหัวนะครับ อันนี้เป็นไหลมันนะครับไหลตัวนี้มันจะ ไหลไปแล้วก็จะไปแพร่พันธุ์แหมตี้นึงนะครับ เราจะใช้ประโยชน์จากแค่หัวนี้นะครับ แล้วก็ ผมจะตัดเอาหัวนี้ออก และส่วนที่เหลือนี่เดี๋ยวผมจะเอาไปปลูกไว้ที่เดิมนะครับ อ่ะฝากไว้นี่ก่อนเสร็จเรียบร้อย อันนี้หัวมันนะ เอาขี้ดินออกกันเนาะ เอากับปอกเอา ขี้ดินออกนะครับความจริงถ้าล้างถ้าเราเอาไปล้างน้ำนี่นะกินได้กินได้ทั้งหมดเลยครับไม่จำเป็นจะต้องปอกละ แต่เรามาเราต้องประหยัดน้ำไว้กินนะครับเรามาล้างเราจะปอกเอา นี่นะครับผมหัวมันจะเป็นใสๆข้างในนะ ที่ร้อยก็ กินได้นะครับ ออกคล้ายๆมะละแวกแต่ว่าจะขมๆนิดๆขมมากนะครับ ใช้เป็น บำรุงกำลังนะครับกินสักสามวันเจ็ดวันเนี่ยต้องหยุดเตือนนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับต้นมันที่ยังมีรากติดอยู่เราก็ฝังไว้ครับ แล้วเดี๋ยวไอ้ตัวที่เป็นหากไหลมันเนี่ยมันก็จะไปขยายพันธุ์นะครับผมขยายพันธุ์แล้วก็ เจริญเติบโตสร้างหัวใหม่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ รับผิดชอบต่อธรรมชาติครับ ไปลุยกันต่อ ครับคุณผู้ชม บริเวณที่ผมอยู่นี่นะครับ ลักษณะมันน่าจะออกมากๆนะครับ ไอ้สมุนไพรที่เราช่วยหาเนี่ยเพิ่นฮ้องว่าพญารากหอมนะครับผม แล้วก็คุณผู้ชมสังเกตดูว่าบริเวณรอบตัวผมเนี่ยจะเต็มไปด้วยว่านป่าและพืชพันธุ์สมุนไพรต่างๆเต็มไปหมดนะครับ ลักษณะอ่ามันน่าจะออกมากๆเลยแต่เราก็ยังบ่เจอนะครับบ่เจอสิ่งที่เราตัวหาแต่ว่า สำหรับสมุนไพรที่เราบ่ต้องการในวันเนี้ยมันเยอะแยะเลยครับเต็มเลย ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เยอะมากเลย ว่านป่าเอ้ยพวกสมุนไพรต่างๆอย่างนะครับ เยอะแยะมากมายแต่ว่าเรายังตัวหาสิ่งที่เราต้องการยังบ่เจอนะครับไปเดี๋ยวไปค้นหากันต่อครับ อันนี้คือต้นขิงเต้านะครับผมที่เราทำคลิปไปในคลิปที่แล้วนะครับ เรื่องการหาน้ำกินในป่าแบบธรรมชาติถ้าเกิดหลงป่าอย่างต่างๆ ถ้าใครยังไม่ได้ชมก็ย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับผม บริเวณนี้เป็นป่าเบญจพรรณนะครับคุณผู้ชม ซึ่งถ้าเราดูแผนกล้องไปรอบๆเนี่ย มันจะเป็นคล้ายๆป่าพื้นราบนะครับผม ซึ่งถ้าเรามาถูกจังหวะเวลาที่อุณหภูมิแล้วก็ความชื้นมันได้ที่นะครับ บริเวณนี้จะเต็มไปด้วยเห็ดนะครับผม เห็ดป่าที่เราสามารถเก็บกินได้เป็นอาหารนะครับ ป่าบริเวณนี้เป็นป่าชุมชนที่ชาวบ้านเนี่ยเพิ่นมาใจทำมาหากินในการหาเห็ด ถ้าถึงฤดูกาลของมันตลอดจนถึงเอาไปขายนะครับ เอาไปขายก็ได้รายได้พอสมควรเป็นรายได้ประจำฤดูกาลนะครับผม เห็ดอะไรอย่างเอ่ย อันนี้ดีกินนะครับ เพราะว่าแมลงกินอยู่นี่นะ เป็นห้อยแมงกินอยู่ แต่หมายความว่าเห็ดอะไรอย่าง นี่นะครับ อันนี้จะเป็นห้อยหอยแล้วก็แมลงต่างๆนะครับ ที่มากัดกินมันเนาะ กินได้นะครับผม นี่แหมนะครับเห็ด แล้วมีก็หอยหอยกินฮะล่ะ อุดมสมบูรณ์ครับผม ป่าแถบนี้ยังอ่าบ่ถูกลุกลานจากสารเคมีเยอะเท่าใดเนาะ ก็เลยมีเห็ดมีอย่างให้ได้เก็บกินเยอะแยะมากมายครับ ถ้าเราไปเจอแบบนี้ในป่านะครับผม อันนี้จะเป็นลักษณะของ อ่าแมลงนะครับ มันจะวางไข่ไว้เนาะ แล้วก็จะม้วนใบไม้เนี่ย รอบไข่ของตัวเองไว้นะครับ เพื่อ อ่ารักษาไข่ของลูกมันเนาะ ตัวอ่อนมันเนาะ ว่าหน้ามันก็จะกลายเป็นหนอน เสร็จเรียบร้อยก็จะกลายเป็นแมลงมีปีกต่อไปนะครับผม มาดูบริเวณภูมิประเทศตรงนี้ครับผม ถึงแม้เรายังจะบ่เจอสมุนไพรที่เราตามหานะ ต้นไม้นี่มันแปลกๆครับ ดูขึ้นไปสวยงามครับผม อ๋อ ถ้าอยากกว่าวไงก็เหมือนเหมือนเนาะ แต่เห็ดมันออกนี่ครับ เดี๋ยวอ้อมก่อน นี่ครับผม เห็ดไอ้ยำหู เห็ดหูหนูกะ นี่นะครับ กิ่งปุ้นแหมพัน นี่นะครับ โอ้ก็พอสมควรนะครับคุณผู้ชม เขาเดินเข้าป่ามาเนี่ยเขาเจอสมุนไพรแล้วก็ว่านป่าเยอะแยะมากมายเต็มป่าไปหมดครับ แต่ว่าสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยบัดเจอนะครับผม มันก็เป็นจะอี้ทุกครั้งเลยนะครับ เพราะว่า ถ้าเราต้องการจะได้ว่านสิ่งไหนถ้าเราตั้งใจไปเอาเนี่ยมักจะบ่ค่อยเจอนะครับ แต่ว่าถ้าเราเดินป่าเล่นๆชิวๆหรือว่าไปหาอาหารเนี่ยเราจะเจอบ่อยมาก เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาของคำว่าถ้าสมมุติเราเจอสมุนไพรหายากในป่าเนี่ยคือทำเครื่องหมายไว้ก่อนถ้าเรายังมาเอานะครับคือเอาลักเอาไม้อย่างจดเป็นเครื่องหมายไว้ก่อนแล้วก็ วันหน้าถ้าเราจะเอามันจะได้ง่ายนะครับผมแต่ก็ยังบ่ละความพยายามนะครับเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับผมผมจริงแล้วเราไม่ได้ต้องการมากมายนะครับไม่ต้องจำเป็นจะต้องเจอแบบเป็นกิโลกิโลอย่างหรอก ผมต้องการแค่ต้นเดียวต้นสดๆนะครับเพื่ออยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นต้นจริงๆของมันว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ แต่ว่า เหมือนวันนี้โอกาสจะไม่เป็นใจให้เราเลยนะครับ <laughs> เดินมาตั้งนานนะครับแต่ก็ยังไม่เจอสมุนไพรป่าที่ฮ้องว่า พญารากหอมหรือว่าตำยานตัวเมียนะครับผม ยังบ่เจอเลยอ่ะ แล้วต้นมันน้อยเห็นนะแต่ว่าเถามันถ้าสมมติว่ามันโตเต็มที่เนี่ยมันยาวได้ไปถึงประมาณห้าเมตรถึงสิบเมตรเลยนะครับ ตามหาทั่วแคว้นแดนป่าครับเข้าไปในป่ามาเยอะแยะมากมายแต่ว่าไม่เจอ ปรากฏว่าออกมา ออกจากป่ามาแล้วนะครับอันนี้บนถนนหนทางแล้วนะพอจะถึงทางเส้นหลักคือถนนสายหลักแล้วนะครับแต่ว่ามาเจอนี่ครับผมเจอแล้วคุณผู้ชม นี่คือสมุนไพรที่เราตามหานะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆหน่อย นี่นะครับคุณผู้ชมสมุนไพรที่เราตามหานะครับนี่ก็คือต้น อ่าเท่าหลังลายหรือว่าต้นฮ้องว่าพญารากหอมนะครับผมซึ่งเป็นข่าวที่ผมได้ดูมาเนี่ยล่าสุดเลยเนี่ยเพิ่นบอกว่าที่ต่างประเทศนะครับผมที่ต่างประเทศนี่ราคานี่สูงไปถึงตากแห้งนี่เฉพาะรากมันนะครับรากตากแห้งเนี่ยสูงไปถึงกิโลกรัมละเป็นแสนเพราะว่า มันสามารถเพิ่นฮ้องว่าบำรุงกำนัดหรือว่าบำรุงกำลังทางเพศได้นะครับเพิ่นฮ้องว่าต้นพญารากหอมแต่เห็นคนพื้นถิ่นนะครับคนท้องถิ่นเพิ่นฮ้องว่าต้นเท่าหลังลายเนาะบางทีก็บางทีก็ฮ้องตำยานตัวเมียอีกก็ว่านะครับ เพราะมันเป็นความเชื่อด้วยว่าช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศนะครับ วิธีกินก็คือเอาไปต้มกินหรือว่าเอาไปดองไปดองยานะครับหรือว่า เป็นคล้ายๆเหล้าดองยาอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะสามารถเพิ่มกำลังได้นะครับเพิ่มกำลังทางเพศได้นะครับผม บางที่เปิ้นก็ฮ้องว่าอบเชยเถาอีกก็ว่านะ หลายอย่างชื่อมันมีหลายอย่างแต่ละท้องที่ก็ฮ้องมาเหมือนกันเนาะเท่าที่เราทราบนี่ก็คือ ตำยานตัวเมีย พญารากหอมอบเชยเถาแล้วก็เฒ่าหลังลายนะครับผม โดยลักษณะลำต้นมันนะครับผมถ้าอันนี้มันคือมันงอกออกมาเฉยๆนะแต่ว่าเถามันเนี่ยเครือมันจะยาวไปได้ถึงประมาณห้าถึงสิบเมตรก่อนนะครับลำต้นนี่นะมันจะเลื้อยไปต่ำต่ำบนดินนี่นะครับผมแล้วก็จะมีขนสั้นๆอยู่นะครับส่วนน้ำยางของมันนี่จะสีขาวนะครับแล้วก็ใบสีเขียวลายขาวอย่างคุณผู้ชมเห็นนี่นะครับคือมันจะใบเรียวๆเหมือนใบผักบุ้งอย่างนั้นนะแล้วก็มันจะมีลายสีขาวเนี่ย แยกออกเป็นแฉกๆนะครับผมเหมือนก้างปลาเนาะ แล้วก็เถาของมันนี่ความจริงถ้ามันโตเต็มที่นะครับเถาของมันจะเป็นสีน้ำตาลอมม่วงแห่งซ้ำแต่ว่าบัดเดียวนี้มันยังน้อยอยู่เนาะแล้วก็หากมันเนี่ยมันจะหอมครับเป็นที่มาของชื่อมันก็คือพญารากหอมเนาะแล้วก็รสชาติก็ค่อนข้างที่จะหวานแล้วก็มีขมนิดๆนะครับผมอันนี้มันน้อยอยู่เดี๋ยวถ้าเจอต้นใหญ่เดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้คุณผู้ชมดูแหมกำนะครับผมอันนี้หมาเอานะครับเพราะว่ามันเล็กเกินไป โอ้โหเราไปในป่าตั้งไกลครับคุณผู้ชมเราบัดเจอแต่ว่าพอออกป่ามาก็จะถึงถนนแล้วครับนี่ครับผม ต้นพญารากหอมครับเนี่ยมันจะเป็นเถาเป็นเครือนะฮะก็เพื่อนเลยฮ้องว่าโอ้เนี่ยมันยาวขึ้นไปบนครับ เพื่อนเลยฮ้องอบเชยเถาฮะก็ เนี่ยมันยาวขึ้นมานี่นะครับเครือมันอ่ะ เนี่ย นี่นะครับ นี่นะครับโอ้หันชัดเจนครับอันนี้ชัดเจนละชัดเจนละ นี่นะครับผม เนี่ยใบมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นั่นก็โอ้ชัดเจนมากเลยครับนี่ ถ้าเราขุดลงไปเนี่ย อ๋อหนึ่งหนึ่งต้นนี่มันจะมีหลายกิ่งอยู่แต่ว่าอันนี้มันตายไปแล้วครับ เนี่ยเราขุดตัวดินลงไปนี่นะ มันจะมีหากนะครับผม แต่เราบ่ได้เอามันเสียมมาเนาะแล้วมันน้อยตัวความจริงมันต้องโตกว่านี้นะครับสรรพคุณทางยามันจะได้ดี โอ้นี่ก็มีครับคุณผู้ชม หลายต้นอยู่ครับ นี่ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวรื้อรื้อแปลเอาให้ดูก่อน นี่นะครับ อ๋อเป็นใบเป็นเถามันนะครับ มันมาจากไหนต้นมันนะอ๋อนี่นี่นี่ นี่นะครับลำต้นมันอยู่ตรงนี้ อันนี้อันนี้บ่ใจนะอันนี้เครือนี่หวานมันบ่ได้นี่นะ แต่ต้นแต้มันจะต้องเป็นลักษณะนี้นะครับเนี่ย แล้วก็ต้นแต้มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับเนี่ย ใบมันนะครับผม นี่โอ้ชัดเจนครับผมนี่ อบเชยเถาหรือว่าพญารากหอมนะครับผมบำรุงกำหนัดบำรุงกำลังทางเพศครับ นี่ก็มีครับโอ้โหเยอะแยะมากมาย โอ้นี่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  นี่ครับ โอ้โหครับคุณผู้ชม อืม นี่นะครับ เดี๋ยวเขาต้องหมายไว้ก่อนแล้วก็วันหน้ามันแตกเดี๋ยวเขามาขุดต่อนะครับ อันนี้ก็มีแหมครับผม นี่ต้นที่สี่แล้วนะครับบริเวณนี้โอ้โหนี่สมบูรณ์อวบอิ่มครับใบลักษณะใหญ่มากเลย เนี่ยครับก็ครับ ใบมันจะมีขนอ่าเครือเถามันมันจะมีขนน้อยๆนะครับ ขนขนอ่อนๆแล้วก็ ใบมันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ มีใบสีเขียวแล้วก็มีอ่าลายขาวเหมือนก้างปลานะครับแฉกๆนะครับผม เอาหั่นต้นที่ห้าก็มีครับเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เยอะมากเลย นี่นะครับ นี่นะครับคุณผู้ชม โอ้โหนี่ครับ ลองขุดพอสักต้นนี่แกเนาะให้หูมันหอมมาหอมแต่จะขุดได้หรือเปล่านะเพราะว่าถ้าเอามีดขุดเนี่ยมันอาจจะได้แค่ด้านบนนะครับเราผมว่ามันจะขุดลงไปลึกได้ตัวใดเนาะเดี๋ยวลองดูนะครับ โอ้ขาด โอ้ขาดครับ เสียดายขนาดเลยครับมันขาดเพราะว่า ตามที่ รู้สึกว่าตามที่ได้ฟังคนเฒ่าคนแก่บอกว่า หากมันได้ลึกมากนะครับบางทียาวเป็นเกิงวาพุ่นนะครับเพราะว่า มันจะเป็นตั้งไม้มันจะเป็นเหมือนโสมวะในนั้นมันจะมีย่างขาวๆนะครับ อ่าก็ แนวตัดของลำต้นจะมีย่างขาวๆนะครับแต่ว่าถ้าเราขูดลงไปเนี่ยมันจะมีหากคล้ายๆโสมเกาหลีนะครับแต่ว่า เราไม่ได้เอาเสียมมานะครับและแถมย่างต้นมันยังน้อยอยู่เนาะถ้าได้ต้นที่เถามันยาวประมาณห้าเมตรสิบเมตรเนี่ยหากมันจะย่อยมันโทรมอย่างเงี้ยอันนั้นเราจะสามารถเอาไปต้มได้นะครับผม เสียดายขนาด นี่นะครับผม โอ้ไปตั้งไกลครับผม มาดูที่บ้านเรานะครับอันนี้สำนักบ้านดินนะครับผม ติดตั้งหลังติดเขาติดดอยเนาะ แล้วดูลำไยครับนี่ นี่เป็นไงลำไยติดหน้ากอปีนี้ นี่นะครับเพียบเลย นี่นะครับคุณผู้ชม แต่สิ่งที่ผมอยากให้คุณผู้ชมดู เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวถอดกล้องกันเนาะ เอาไปเสาะหาสมุนไพรของเราเนี่ยข้างในป่าลึกนะครับแต่ว่า แท้ที่จริงแล้วบ้านเราก็มีนะครับ <laughs> หาหรือยังเนี่ย ไม่หรอไม่หรอ เออพญาล่างหอมหรือว่าอย่างก็ อบเชยเถาอ่ะเออไปแถวไหนแถวเบ้า มีหน้าบ้านหน้าสำนักตัวเก่านี่บ่ได้นะครับ <laughs> นี่นะครับผมแต่มันยังน้อยอยู่เนาะเดี๋ยวโอ้อันนี้ชัดเจนครับดูง่ายคือว่าเนี่ยใบสีเขียวเรียวๆแล้วก็มีลายขาวรูปก้างปลานะครับผมและที่สำคัญเถามันจะสีน้ำตาลอมม่วงแล้วก็มีขนนิดๆนะครับผม นี่นะครับ ความจริงถ้าเราเด็ดดูมันจะมียางสีขาวๆด้วยนะ โอ้ไปตั้งไกลครับผมอยู่นี่นี่เองนี่ครับผม อยู่หน้าสำนักเรานี่เอง ครับผมคุณผู้ชมก็มีประมาณนี้นะครับเราเข้าป่าไปตั้งแต่ยังมีหมอกลงแบบยังไม่เห็นแสงแดดเลยตั้งแต่เก้าโมงประมาณนั้นนะครับมาเดี๋ยวออกมาก็แดดออกแล้วเนาะไปตามหาสมุนไพรบำรุงอ่าสมรรถภาพทางเพศไม่ได้เอามาใช้นะครับ เพียงแต่ว่าอยากจะพอดีไปเห็นข่าวไปเจอข่าวมาก็เลยอยากจะไปถ่ายคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูว่าสมุนไพรชนิดนี้บ้านเฮาก็มีนะครับ เพียงแต่ว่าเฮาหมอฮูจ้องใจมันเนาะเดี๋ยวนี้เฮาก็ฮู้แล้วนะครับ แต่ความจริงลุงผายบอกเฮาหลายคลิปแล้วตั้งแต่โอ้เป็นหลายเดือนแล้วครับว่า สมุนไพรชนิดเนี่ยแกเอาไว้ต้มเพื่อเอาแก้เจ็บหลังเจ็บแอวนะครับ บ้านเฮาฮ้องเท่าหลังลาย แต่ว่าแต่ละภูมิภาคมันก็จะฮ้องเหมือนกัน บางที่ก็ฮ้องว่า อะไรอย่างพญารากหอมพ่องตำยานตัวเมียพ่อง อบเชยเถาพ่องอะไรอย่างนี้นะครับผม บางพื้นที่ก็อาจจะฮ้องผิดแผกแปลกไปจากนี้ก็ได้นะครับผม ก็พอประมาณนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เราตัวนะครับผมที่สำคัญถ้ามาดูครั้งแรกก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ